สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราในรายการ Eco-learning with Rajapruek School ห้องเรียนธรรมชาติที่จะนำเสนองานประดิษฐ์และงานศิลปะจากวัสดุธรรมชาติบนเพจราชพฤกษ์สคูลนะคะ น้องๆรู้จักลูกหม่อนหรือว่าลูกมัลเบอร์รี่ไหมคะ วันนี้พี่แนทจะมาชวนน้องๆทำแยมมัลเบอร์รี่ Homemade ทั้งสดสะอาดปลอดภัยไร้สารกันบูดนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ แค่นี้น้องๆ ก็ได้แยมอร่อยๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ทานคู่กับขนมปังแล้วนะคะ ส่วนน้องคนไหนทำแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาอวดกันด้วยนะคะสำหรับตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอติดตามชมกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แนทด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย